กลับเข้ามาสู่ช่วงเบรกที่2นะครับอย่างเมื่อสักครู่ที่เราทิ้งท้ายกันไปแล้วก็บอกว่าเรายังอยู่กันที่โป่งแยงจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่เราจะมาพูดคุยกันต่อว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์แล้วก็ผลิตผลทางด้านการเกษตรของ DATT นะครับมีในเรื่องของจากที่คุยกับทางคุณนิกกี้และก็คุณเมนโนครั้งแรกนะครับบอกว่าเราพูดคุยกันในเรื่องของพริกหวานนะครับแล้วก็มะเขือเทศตอนนี้เราอยู่กันในโรงเรือนนะครับหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆก็คือ Green House โรงเรือนที่เพาะปลูกมะเขือเทศเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อว่ากรรมวิธีการเพาะปลูกนั้นทำยังไงนะครับถึงได้เป็นผลิตผลอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นลูกเขียวๆแดงๆลูกเบ้อเร่อแบบนี้นะครับทำยังไงแล้วก็วัสดุปลูกมียังไงแล้วก็อย่าง คุณผู้ชมหลายๆท่านที่เป็นเกษตรกรที่ชมอยู่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะไอ้เจ้าขุยมะพร้าวที่ได้มาจากคณาบเนี่ยคุณสมบัติมีความพิเศษยังไงเดี๋ยวมาฟังจากปากคุณเมโนแล้วก็คุณนิกกี้กันต่อเลยตอนนี้อยู่ในโรงเรือนนี่คือเป็นโรงเรือนที่ คุยกันเริ่มแรกบอกว่า adapt มาโดยตรงอย่างผมเห็นอย่างที่ไกลๆเป็น
<laughs> ไม้ไผ่
ไม้ไผ่อยู่เลยก็คือ ทำเป็นแบบนี้ทำมาเรื่อยๆทำมานานแล้ว
<laughs> ค่ะ
ครับ
ก็ตั้งแต่แรกอะค่ะ
อือฮึ
จริงๆเสาพวกนี้ก็เป็นไม้ไผ่ด้วยซ้ำไป
อืมครับ
<laughs>
แต่ว่าเราก็มาปรับเป็นพวกโครงเหล็กให้มันมั่นคงแข็งแรงขึ้น
ให้มัน มั่นคงทนทานมากขึ้นเพราะว่าอย่างข้างที่โป่งแยงเองเนี่ยเวลาฤดูร้อนเนี่ยจะมีพายุฤดูร้อน
ครับ อือฮึ ครับ อืม อืม
ก็บางทีก็พัดเอาหายไปทั้งโรงเลยก็มีใช่
อืมครับ อันนี้จากที่ปลูกเมื่อสักครู่ที่เดินผ่านเห็นเป็นต้นเล็กๆอยู่นั่นคือเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราเอามาเพาะเอง
ใช่ค่ะใช่เพราะว่า อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยให้แต่เมล็ด
ครับ
เกษตรกรไปปลูกเอาเอง
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาต้องรับส่วนสูญเสียในกรณีที่ไม่งอกหรือว่าอาจจะงอกไม่100%
อือฮึ อือฮึ
คุณเบนโนก็มองว่าการที่จะให้เขาทำได้ดีที่สุดก็ต้องให้สิ่งที่เขาถนัดที่สุดนั่นคือเพาะปลูก
ครับ อืม
ให้เขาปลูกให้เขาดูแลอย่างเดียวปลูกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเรื่องการเพาะเมล็ดเอ่ยการตลาดไม่ต้องพูดถึง
ครับ
เราดูแลเองเพราะว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาถนัด
อือฮึ ครับ
ก็ต้องให้สิ่งที่ 100% ไปกับเขา นั่นคือการให้เมล็ด ต้นที่เพาะเมล็ดจากเมล็ดแล้วนะคะก็คือเป็นต้นอ่อนต้นกล้าที่เราอนุบาลแล้ว
ครับ
แล้วก็นั่นคือง่ายๆเหมือนกับว่าถ้าเขาสั่ง100เขาได้ไปทั้ง100 เขาไม่ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเอ๊ะจะโดนไวรัสไหมติดไวรัสมาสะอาดหรือเปล่าปลอดภัยไหม
อืม อืม อืมอืมอือฮึอือฮึ
ไม่ต้องรับไปทั้ง100แล้วก็ดูแลให้ดี
อือฮึ แต่ว่าก็ต้องทำตามในส่วนของ process หรือว่าขั้นตอนตามที่เรากำหนดให้ด้วยว่าโอเคคุณปลูกในโรงเรือนแบบนี้นะให้ปริมาณน้ำปริมาณปุ๋ยแบบนี้ใช้วัสดุของเราที่เรากำหนดให้ทุกอย่างเหมือนกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้เหมือนคล้ายๆเหมือนในลักษณะของการทำ contact farming ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าในตัวของ Contact เองเนี่ยจะมีข้อ
ครับ
ตกลงมีระเบียบที่จะต้อง
อืม ครับ
ปฏิบัติในการเป็นเกษตรกรของ DATT
ครับ ครับ
นะคะว่าจะต้องทำยังไงดูแลยังไง มีปัญหาต้องมาคุยกันจนถึงกระทั่ง จะขาย ยังไง
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าผลผลิตที่ได้ทั้งหมดเนี่ย ต้องกลับมาหาบริษัท
ครับ
จะไม่สามารถนอกลู่นอกทางไปที่อื่นได้แต่ว่าเราประกันราคา
อือฮึอือฮึ ครับ
ตั้งแต่แรกนั่นหมายถึงว่าก่อนืที่เกษตรกรจะตัดสินใจเซ็นสัญญาหรืออยากจะเป็นลูกสวน
อ ม
DATT เนี่ยเขาจะต้องรู้แล้วว่า เขาจะปลูกเท่านี้ ผลผลิตน่าจะออกเท่านี้แล้วเขาน่าจะได้เงินเท่าไหร่ นั่น
เป็นเหมือนลักษณะคือของการเข้ามาเป็นสมาชิกด้วยแล้วเคยมีบ้างไหมครับที่พอเขาเข้ามาแล้วเขาบอกว่าปลูกไม่ได้ทำไม่ได้ออกไปทำเหมือนเดิมดีกว่าที่เขาเคยทำมาอะไรอย่างงี้มีบ้างไหมครับ
ถูกค่ะ จริงๆมีนะแต่ว่าต้องย้อนกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างทาง
มี อือฮึอือฮึอือฮึ
ที่ เขาไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าร้อยทั้งร้อยเกษตรกรที่ทำตาม วิธีการของเรา
ครับ
ที่เราสอนที่เราแนะนำที่เรา ให้เขาดูแลต้นยังไงอย่างเงี้ย
ครับ
ร้อยทั้งร้อยประสบความสำเร็จ สามารถคืนทุนได้ตั้งแต่อาทิตย์แรกที่เก็บเกี่ยว
อืม
แต่ในส่วนของคนที่บางครั้งที่เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราคุยกันเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้าน
อาครับ
ดั้งเดิมมาเนี่ย
ครับ
ดื้อไม่อยากฟังเคยทำแบบนี้ก็ไม่เห็นเป็นไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึๆครับ
เหล่านั้นเนี่ย ส่วนใหญ่จะประสบความล้มเหลวเพราะว่า
อื ม
อาจจะโดนไวรัสบางทีโดนไวรัสยังไม่แจ้งยังไม่เข้ามาขอคำปรึกษาหรือยังไม่เข้ามา สั่นกระดิ่งว่าโอ๊ยมีปัญหา
อือฮึอืออือฮึอือฮึ
อยู่ไปอยู่ไปบอกให้อ้าวคุณต้องดูแลนะคุณต้องจัดการนะ
ครับ
ไม่ทำเพราะว่าโอ้แพงหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่อยากเพิ่มต้นทุน
อืม
ปรากฏว่าในเวลา1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์ที่ ไม่ตื่นตัวเนี่ย กินไปเลยทั้งโรง สมมติ 3,000 ต้น
อืม ครับ
หายไปเลยทั้งโรง คนนั้นจะไม่ได้อะไรเลย
อือฮึ
แต่เรามีทีมของเราไป
อืมครับ
ดูลูกสวนด้วย
ค่ะ
หมายความว่า
ให้คำแนะนำลงพื้นที่
ลูกสวน
ใช
ใช่
ด้วยนะค่รับ
ใช่เขาก็ปรับได้อยู่ในหนึ่งอาทิตย์อยู่เปลี่ยนต้นได้อยู่ถ้าอยู่ปรับ
อือฮึอือฮึ
แต่ต้อง ตัวเองปรับไม่ใช่
ใช่
อือฮึ
ให้ต้นทำเองเราก็ต้อง
อือฮึ
ทำเองก่อนให้ต้นทำงานให้เรา
อือฮึ อือฮึอือฮึ
แล้วก็ หลังจากนั้นถ้าเราทำผิดเราเรียนด้วยตอนนี้ลูกสวนก็รู้โอ้ถ้าไม่ทำถ้าไม่ฟังมีปัญหาอีก
ใช่
ก็เราช่วยทำดีขึ้น
อือฮึอือฮึ
อืม
นี่ก็เป็นในส่วนของเป้าหมายนะครับแล้วก็เป็นเป้าวัตถุประสงค์ของทั้งทางคุณเบนโนแล้วก็คุณนิกกี้ด้วยที่จะช่วยส่งเสริมเกษตรกรเดี๋ยวต้องขออธิบายคุณผู้ชมนิดนึงว่าในส่วนของที่คุณนิกกี้ใช้เป็นคำศัพท์ที่บอกว่าไวรัสนั้นคือหมายถึงโรคพืชโรคที่เกี่ยวกับในส่วนของมะเขือเทศแล้วก็ในถ้าปลูกในระบบโรงเรือนเป็นกรีนเฮาส์แบบนี้มันจะเป็น
ใช่
ระบบปิดถูกต้องไหมครับเพราะมันเกิดในนี้คือมันก็ต้องไปทั้งโรงเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับถ้าพูดถึงใน ระบบปิดอย่างเป็น Green House แบบเนี้ยถามว่าการเพาะปลูกนอกเหนือจากมะเขือเทศพริกหวานเนี่ยมีพืชอะไรบ้างที่สามารถเพาะปลูกในโรงเรือนแบบ Green House อย่างนี้ได้บ้าง
จริงๆแล้วได้ทุกอย่างนะครับ
อือฮึ
มะเขือเทศ พริกหวาน
อือฮึ
cucumber แตงกวาแตงโมแตงโมทางประเทศ
อือฮึอือฮึ
สตรอเบอรี่
อืม
แต่ทำ celery อะไรนี้ก็ปลูกได้แต่ต้องดู
อือฮึ
cost ด้วย
ต้นทุน
ต้นทุนถ้าดูอันไหนดีกว่าว่าถ้าอยู่ปลูกยาวมันแบบมะเขือเทศได้ประมาณ9 เดือน ต้นก็ปลูกได้
อือฮึ
9 เดือน
อือฮึ
ดีกว่า1 เดือน
อือฮึอือฮึ
แตงกวาได้ประมาณ เดือนกว่า
2 เดือน
ไม่
ไม่
อืม
เกิน
เกิน
อือฮึอือฮึ
ครับ ก็ ปุ๋ยเมล็ด
ครับ
มันแพงสำหรับไฮโดรโปนิกไหม
อืมฮึอืมฮึอืมอันนี้ถ้าพูดถึงก็เป็นในเรื่องของ
ก็ต้องดูอย่างนั้น
Green House ก็คือระบบโรงเรือนเพาะปลูกแบบนี้ก็คือเป็นเหมือนไฮโดรโปนิกด้วย
ครับ
นะครับในส่วนของ วัตถุ อย่างพวกวัตถุดิบที่เราใช้อย่าง Green House เนี่ยเราจะเห็นเป็น แผ่นพลาสติกอันนี้ก็คือใช้เป็นของในประเทศไทยเราเองด้วยใช่
ในประเทศไทยค่ะ
ครับแล้วอย่างวัตถุอื่นๆนะฮะอย่างพวก
ของ
อะไรล่ะอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเมื่อสักครู่พูดถึงคณาฟ
วัสดุปลูกค่ะ
ที่บอกวัสดุปลูกอะครับที่บอกว่าไม่ได้ใช้ดินเห็นบอกว่าเป็นขุยมะพร้าวผมก็เห็นมันเหมือนมันก็เหมือนขุยมะพร้าวปกติทั่วไปอะฮะอย่างถุงพลาสติกบ้านเราก็เป็นถุงดำอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนทั่วไปใช่ไหมเอามาดูกัน
ครับอันนี้มาจากประเทศไทยเหมือนกันเราชอบซื้อของมาจากประเทศไทยเพราะช่วยคนไทยถ้าเอานำเข้าเราไม่มีอะไรดีขึ้นมาก
อ่าฮะ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึอือฮึ
มะพร้าวมีอยู่แล้วในประเทศไทยแต่ไม่มีคนทำความสะอาดไม่ทำคุณภาพ
ครับ อือฮึ อือฮึ
ก็คณะมาทำหลายปีอยู่แล้วเราก็ซื้อที่นั่นมาจากนั่นเพราะว่าเขาล้างมะพร้าวมะพร้าวอยู่ที่ทะเลทะเลมันเข้ม
อืม
เค็ม
มันเข้ม
เค็ม <laughs> โอเคครับ
ครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องต้นกินเกลือถ้ากินเกลือมัน
อืม
ไม่ดีครับสำหรับเราเพราะว่าเราอยากจะใช้ปุ๋ยของเราไม่ใช่ของทะเล
อือฮึอือฮึอือฮึครับ
ครับก็ มะพร้าว มีประมาณ8 ถึง 10 ลิตร
อือฮึ
ต่อหนึ่งถุง
ครับ
ไม่เกี่ยวกับน้ำหนักนะครับเป็น
ครับ
volume
อือฮึ
แล้วก็เรามีราก แล้วก็เราให้ต้นกินน้ำที่เราอยากจะให้กิน
อือฮึ
ไม่ใช่เพราะว่าเราสะดวกใส่น้ำไม่เราดูต้น
ครับ อือฮึ
ต้นกินน้ำ
อือฮึ
แบบไหนเท่าไหร่ยังไง
อือฮึอือฮึ
เราก็ใส่อย่างนั้น
อันนี้คืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เริ่มจะเพี้ยนไปแล้วนะครับว่าจะเป็นตามคุณเมโนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเป็นต้นที่โตแล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของการเพาะก็คือเราจะเพาะจากต้นเล็กๆลงถุงตรงนั้นก่อนแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่
ถึงจะเอามาเพาะลงถุงเป็นตัวใหญ่อ่าฮะ
จะอนุบาลก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อโตระดับหนึ่งก็จะย้ายมาลงถุงใหญ่
ครับ
ก็อย่างถุงหนึ่งจะมี2ต้นนะคะ
ครับ อย่างอันนี้ที่เห็นเนี่ยทำไมถึงต้องใช้เชือกตรงเนี้ยร้อยต้นมะเขือเทศขึ้นไปทำไมเราไม่ทำเป็นแบบ
เขายาว
เหมือน เขาเรียกว่าเป็นชั้นตะแกรงอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นเสาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
หนึ่งต้นมะเขือเทศทำหนึ่งพวงสามใบต่ออาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สามใบหนึ่งพวงก็มาขึ้นแบบนี้
ครับ อือฮึอือฮึ ครับ
เราก็ต้องช่วยเพราะว่าถ้าไม่ใช้เชือก มันลม แล้วก็ให้มันคืนเราทำงานง่ายถ้ามันยืนมันเจ็บเอว
อือฮึ อ๋อ อะฮะ ครับอันนี้ก็คำนึงถึงสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับครับก็ให้มาขึ้นแล้วก็เก็บได้แบบนี้ง่าย
อะฮะอะฮะ
ทุกอย่างสะดวก แล้วก็ ความร้อนในห้องก็ control ได้ถ้าให้มันขึ้น
อือฮึ ครับ
จะต้องใส่เชือกแล้วก็ถ้าปล่อยต้น เรา เชือกลง เอาต้นลงแล้วก็มัดเชือกอีกที
อือฮึ อืม
จริงๆแล้วทางประเทศเขามีเหล็กข้างบน
อาใช่ๆเป็นแหลกเป็นลาใช่ๆ
มีรถอัตโนมัติ แล้วก็ไป เราไม่มี
อ๋อ ครับครับ
มันแพง
อืม
เรามีบันได
อือฮึ
จะให้ลูกน้องขึ้น
อันนี้ก็คือหมายความว่าเวลาถ้าเราทำในส่วนของตรงนี้เราก็คำนึงถึงสภาพพื้นที่คำนึงถึงความสะดวกแล้วก็ต้นทุนด้วย
ใช่ แล้วก็ความเป็นไปได้ด้วย
ครับถ้าถามอย่างมะเขือเทศที่ปลูกอย่างเมื่อสักครู่ในเบรกแรก
ค่ะ
เห็นเป็นลูกเล็กๆกระจิ๋วหลิวแดงๆน่ารักแต่ทำไมมะเขือเทศที่นี่มันเป็นลูกแบบนี้อีกคือมะเขือเทศที่เราปลูกตอนนี้เรามีกี่พันธุ์นะครับ
มีอยู่ 4 สายพันธุ์ค่ะ 4 สายพันธุ์ก็คือจะมีบีฟ
ที่ทำอยู่ สี่สายพันธุ์ที่ปลูก อือฮึ
ตัวใหญ่ๆที่เห็นเนี่ยนะคะแล้วก็ทรัสซึ่งเป็นมะเขือเทศ
อือฮึอือฮึ
เล็กลงมาจากบีฟแต่ลักษณะคือเก็บเป็นพวง
ครับ
ก็คือเก็บเมื่อแดงทั้งหมด นะคะแล้วก็มีเชอรี่ที่เป็นลูกเล็กๆกลมๆเป็นพวงอีกเหมือนกัน
อืม อือฮึ
แล้วก็คิวปิโดเนี่ยที่เราเห็นจากโรงเมื่อกี้เป็นลักษณะวงรี แล้วก็ลูกสีแดงๆ
ครับ
ตัวนั้นเนี่ยจะเน้นเป็นทานเป็นขบเคี้ยวเป็นของกินเล่นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนั้นรสชาติอร่อยมาก
อืม
คนเห็นอาจจะมองว่าเหมือนราชินีอันนี้ต้องประเด็นสำคัญเลย
ครับ อืม ครับ
นี่ก็มะเขือเทศราชินีไม่ใช่
อือฮึ
ต่างกันเยอะค่ะ
หมายถึงรสชาติด้วยใช่ไหมครับอืม
ใช่ต่างกันเยอะเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยเก็บเมื่อแดงแล้วจริงๆแล้วก็ เปลือกบาง
ครับ
นะคะข้างในหวาน
อืม
คือแดงถ้าผ่าข้างในเนี่ยแดงทั้งลูก
อือฮึ อือฮึก็คือพอทำในส่วนของมะเขือเทศทั้ง4สายพันธุ์พอทำขั้นตอนการเพาะปลูกอะเราต้องพูดถึงในเรื่องของการตลาดบ้างแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
ชื่อแบรนด์คือ Take Me Home นะครับ Take Me Home ทำไมถึงคิดเป็นชื่อแบรนด์นี้ขึ้นมาว่าถ้ามะเขือเทศถ้าพูดถึงแล้วตอนนี้แบรนด์
Take me home ค่ะ
Take Me Home เนี่ยบางท่านอาจจะเคยเห็นตามห้าง
ผ่านตาบ้างใช่
ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยตามห้างใหญ่ๆทำไมถึงคิดชื่อนี้ขึ้นมาว่าเป็น
ใช่
Take Me Home
ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อเรามองว่ามะเขือเทศของเราจะ ทำให้เหมือนทั่วไปไม่ได้ละ
อือฮึ
สิ่งที่เหมือนกันแต่มันต้องแตกต่าง
ครับ
การสร้างความแตกต่างยังไง แค่มะเขือเทศไปวางอยู่บน shelf ในซูเปอร์มาร์เก็ตอาจจะไม่น่าสนใจมากก็มะเขือเทศ
ครับ อือฮึ ครับ
แต่ถ้าติดแบรนด์เข้าไป สร้างคุณค่าทางสินค้าเข้าไปใส่แพ็กเกจ แบรนด์ชื่อไหนน่าจะดี เราก็มองว่า เอาอะไรที่มัน เตะตานะที่แบบว่ามองแล้ว เออเออแปลกดีอย่างเงี้ย
อืมฮึ
ก็ ปิ๊งไอเดียชื่อ Take Me Home ขึ้นมา เหมือนกับว่าคนมาซื้อมาจับจ่ายแล้วก็มองจะหาซื้อของกลับบ้านแล้วก็อยู่ๆมอง
อืม
Take Me Home คนจะรู้สึกว่า
ค รับ
อะไรแปลกส่วนมากคนจะบอกว่านี่แอปเปิลเหรอ ไม่ใช่
ครับ
ข้างในเป็นมะเขือเทศแล้วก็มอง อย่างแรกลูกค้าจะเห็นชื่อที่แปลกแตกต่างสองเมื่อ เขาจับหรือสนใจแล้วเนี่ยเขาจะเห็นเลยว่าของของเรามันแตกต่างจริงๆลูกใหญ่มีคุณภาพ
อือฮึ ครับ อันนี้ถ้ามุมมองแล้วก็คือมะเขือเทศทั้ง4สายพันธุ์ที่ปลูกโดย DATT เนี่ยทั้งหมดอยู่ภายใต้แบรนด์ของ Take Me Home ทั้งหมด
Take me home ใช่ค่ะ
แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า ลูกค้าจะนำแต่ละชนิด
จะเลือกใช้ ใช
ว่าไปใช้ยัง่ไงตอนนั้นผมเคยไปเจอคุณเมนโนครั้งหนึ่งที่งานแถลงข่าวที่สถานทูตเนเธอร์แลนด์
ค่ะ
มีมะเขือเทศลูกใหญ่ๆลูกหนึ่งที่
ใช่
ผ่าแล้วบีบแล้วไม่มีน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีหรือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ไหมที่บอกว่าเนี่ยมะเขือเทศชนิดใหม่ที่ นำไปใช้นำไปรับประทานนำไปใช้ในตามคุณสมบัติได้แต่ว่า เขาเรียกว่าเหมือนปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้ในประโยชน์ได้หลังจากที่ไปแสดงที่พืชสวนโลกตอนนี้งานที่เราจะพูดคุยถึงก็คืองานฮอร์ติเอเชีย
อืม ค่ะ
ทีนี้ว่ามะเขือเทศ พันธุ์ไหนหรือว่าเทคโนโลยีไหนจาก DATT เทคโนโลยีด้านใดที่ทาง DATT จะเอาไปโชว์ในส่วนของงานฮอร์ติเอเชีย
มีหลายอย่าง สองอย่าง actually มี input ที่เราต้องใช้ในห้องให้ทุกคนดูประเทศไทยมีเทคโนโลยีใช้ได้อยู่
อืม อือฮึ ครับ
แล้วเราก็ใช้แบบไหน แล้วก็เราให้ดู product ด้วยมะเขือเทศ ประเทศไทยปลูกมะเขือเทศ ที่ดีด้วย
คือทั้ง4ชนิดเลยใช่ไหมครับที่จะเอาไปโชว์ที่
ใช่
ครับ
ฮอร์ติเอเชีย
ค่ะ
ครับเพราะว่า มีหลายคนมาจากต่างประเทศไม่รู้
ครับ
ประเทศไทยมีคุณภาพแบบไหน
อือฮึ
แล้วก็มีใครบ้างที่ทำคุณภาพของมันแบบ import
ครับ
แล้วก็เทคโนโลยี ประเทศไทยมีอยู่แล้วใช้อยู่แล้วแต่
ครับ
ที่งานนั้นทุกคน มาดู
อือฮึ
แล้วก็เราให้ดูสองอย่าง input ที่เราต้องใช้ในห้องแล้วก็มะเขือเทศที่เราปลูกได้
อือฮึ อือฮึ อือฮึก็คือหมายถึงในเรื่องของ ทั้งกรรมวิธีการผลิตทั้งพวกอะไรอย่างงี้ด้วยที่เป็นนวัตกรรมที่เหมือนเราปรับประยุกต์ใช้เข้ามา
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วได้ทั้งผลิตผล ว่าเนี่ยแหละสิ่งที่ทำอยู่ในประเทศไทยมีเทคโนโลยีแบบนี้ที่จะเอาไปแสดงแล้วก็มีผลิตผลออกไปแบบนี้นั่นเอง
ใช่ค่ะเพราะว่า ของ Take Me Home เองเนี่ยนอกจากที่เราขายในประเทศแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ภูมิใจมากที่จะติดข้างกล่องว่า Made in Thailand
อือฮึ
เป็น Products of Thailand
ครับ
หลายหลายคนเนี่ยยังไม่ทราบว่าในเมืองไทยเราสามารถทำได้นะเกษตรกรไทยเราเองเนี่ย
อือฮึอืม ครับ
พื้นบ้านท้องถิ่นเนี่ยสามารถทำได้
อือฮึอือฮึ
เพราะ ถ้าเห็นมะเขือเทศหมูมาเป็นพวงลูกโต ทุกคนก็คิดว่ามาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลย
ครับ
ออสเตรเลีย
อืมใช่ครับใช่
ฮอลแลนด์ แต่เราวางข้างๆกันเนี่ยไม่อายเลยที่จะบอกว่าอันนี้มาจากเมืองไทย
อือฮึ ครับ
ผลผลิตจากเมืองไทยจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ได้ทราบข่าวการแสดงงานมหกรรมพืชผักผลไม้เทคโนโลยีนวัตกรรม Horti Asia นี้ทราบมาจากที่ไหนอะครับ
มินเอาค่ะ
How do you know for the Horti Asia?
ผมรู้มาจาก เว็บไซต์นะครับมีรับอีเมลแล้วก็
ครับ
เป็นครั้งแรกที่เขาทำนะครับปีนี้
อือฮึ
แล้วก็เราสนใจเพราะว่าครั้งแรกเราไปหาบริษัท ที่เรามาทำครั้งแรกที่นี่ ไม่มีบริษัท หาไม่เจอแล้วก็ตอนนี้ มีงานแล้วแล้วก็เราก็ให้ดูเทคโนโลยีให้คนอื่น
ครับ
copy ด้วยได้ด้วย
อือฮึครับ
ให้ใช้เทคโนโลยี
อือฮึ
แล้วก็สอนได้ให้ดูแบบไหน เพราะอยากจะให้ คุณภาพของประเทศไทยกับเทคโนโลยีเอามาขึ้นมาสูง ครับก็เราช่วย
อือฮึ
แล้วก็อยากจะทำ share knowledge ก็The technology ที่เราใช้ให้คนอื่นใช้ได้ด้วย
ครับ
ก็ให้ทำได้ว่า บางคนคิดอ๋อทำไม่ได้ในประเทศไทย เรารู้ทำได้
ครับ
ก็ให้เขาดูด้วยได้ด้วย
ครับ งั้นแสดงว่าคุณเบโนนี่ไม่ปิดบังเลยนะครับให้ถ่ายทอดทุกขั้นตอนพอเข้าไปร่วมงาน
ไม่
Horti Asia ที่จะมีขึ้นนะครับในวันที่ 9-11 พฤษภาคมนี้คาดหวังอะไรจากงานนี้บ้างนะครับที่จะนำกลับมา เป็นประโยชน์กับ Take Me Home แล้วก็ DATT
ก็อย่างแรกสุดเลยก็คือเป็นการประกาศศักยภาพของเกษตรกรไทยเองนะคะ
ครับ
สู่สายตา ชาวโลกว่าเราเองสามารถทำได้ด้วย
อือฮึ
จะบวกภูมิปัญญาชาวบ้านบวกกับเทคโนโลยี แต่สามารถสร้างสิ่งที่เป็น ระดับสากลได้อย่างผลผลิตอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องยากแต่ก็ไม่ได้แบบว่า ยากเกินที่เราจะทำนะคะแล้วก็ที่สำคัญงานนี้เนี่ยนอกจาก เราเองจะ เป็นการแนะนำตัวเอง
ครับ
ว่า ในเมืองไทยยังมี Take Me Home อยู่เนี่ย
อืมครับ
เราเองสามารถเจอกับคู่ค้าเราเองสามารถเจอกับ
อื ม
แม้แต่ผู้ผลิตเองเพราะว่า
ครับ
ตั้งแต่ที่คุณเมโน เรียนให้ทราบตั้งแต่เรา เริ่มทำบริษัทแรกๆเนี่ย
ครับ
ยากมากในการที่จะไปหาซัพพลายเออร์
อืม
คนทำพลาสติกคนทำ ถาดกล่องหรืออะไรนี่นู่นนั่น ยากมาก
ครับ
ไม่มีใครแนะนำด้วยแม้แต่ไปบริษัทที่อยู่ในเชียงใหม่เขาก็ไม่บอกว่าโรงงานอยู่ที่ไหนื
อือฮึ อ ม
ถ้า คือเราเองสามารถ มองหา ทางเลือกที่ดีกว่า
ครับ
ในงานนี้นี่เชื่อว่าน่าจะมี หลายๆอย่างที่สามารถมาช่วยยกระดับ หรือว่าพัฒนาแบรนด์ของ Take Me Home ได้นะคะแล้วก็
ครับ
เป็นการทำให้ คนทั่วไปได้รู้จัก ศักยภาพของเกษตรกรไทยได้ด้วย
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนั่นก็เป็นบทสรุปที่บอกได้เลยว่าสวยงามนะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับที่มองเห็นศักยภาพของประเทศไทยมองเห็นศักยภาพของเกษตรกรไทยนะครับว่าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำและผู้ประกอบการถ้าช่วยกันส่งเสริมนะครับให้เกษตรกรไทยเรานะครับสามารถพัฒนาศักยภาพทั้งทางด้านการปลูกการผลิตทำในสิ่งที่ดีนะครับทั้งกลางน้ำและปลายน้ำสามารถส่งต่อให้ศักยภาพของประเทศไทยสามารถก้าวเข้าสู่ครัวโลกได้แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า Take Me Home by DATT เจอกัน 9-11 พฤษภาคมนี้แน่นอนที่งาน Horti Asia และไม่แน่อาจจะเจอกันด้วยทั้งพิธีกรทั้งสองท่านแล้วก็ผมด้วยที่จะไปอยู่ในงานนั้นกับ Horti Asia ต้องวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคุณเบนโนแล้วก็คุณนิกกี้มาให้ความรู้นะครับหวังว่าจะเจอกันที่งาน
ยินดีค่ะ
Horti Asia ด้วยเช่นเดียวกันจะไปชิมมะเขือเทศด้วย
แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการช่วงนี้กลับไปทางสตูดิโอกันก่อนนะครับไปพูดคุยกันต่อกับทางคุณปีนปางแล้วก็คุณอรุโนไทยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ได้ชมเรียกว่าลงพื้นที่กันเลยนะคะพี่ไก่คุณโสรัตน์ของเรานะคะพาไปเห็นเพิ่งจะทราบนะคะว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
DATT นะคะก็คือเจ้าของแบรนด์
ค่ะ ใช่ Take Me Home ค่ะ
Take Me Home นั่นเองแสดงว่าวัตถุดิบในการผลิตของเขาเนี่ยก็เนี่ยแหละคือแบบเข้าไปควบคุมเรื่องของการผลิต
โอ้ได้
ในฟาร์มเลยนะคะ
คือเข้าไปในฟาร์มของเขาเนี่ยเราได้เห็นนวัตกรรมต่างๆที่จะพัฒนาผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยได้มากขึ้นนะคะต้องขอบคุณคุณโสรัตน์จริงๆที่เป็นตัวแทนของ
อืม อืม ค่ะ
K-market ของเราในวันนี้เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมไปเห็นนวัตกรรมการผลิตพืชผักผลไม้ที่มีคุณภาพแล้วก็ยกระดับสู่การส่งออก
ค่ะ อืม ค่ะ ที่สำคัญนะคะในเรื่องของการผลิตสินค้าเกษตรทุกวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการควบคุมคุณภาพการผลิตแล้วสิ่งที่ต้องคำนึงก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะที่จะต้องเรียกว่าโอบอุ้มกันทั้งสองฝ่ายนะคะคุณภาพของผลผลิตออกมาก็ต้องดีในขณะเดียวกันสิ่งแวดล้อมก็ต้องไม่เสียที่บอกไปว่าฟาร์มเมื่อสักครู่นี้ก็คือความเป็น
อืม ใช่ ถูกต้อง ค่ะ
greenhouse นะคะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
ถูกต้อง ถึงแม้เราสองคนจะไม่ได้ไปนะคะทำไมถึงบอกว่าสินค้ามีคุณภาพคุณโสรัตน์เล่าให้ฟังนะคะแล้วก็ดูท่าทางเนี่ยไม่อยากจะกลับมากรุงเทพด้วยนะอยากอยู่เชียงใหม่แต่ว่าเจ้าของฟาร์มไม่ให้อยู่ค่ะเดี๋ยวมะเขือเทศจะเฉานะคะ
อืม อืม อ่า ค่ะ ค่ะ <laughs> ก็ไปพูดคุยกับทั้งสองตัวแทนจากบริษัท DATT นะคะก็คือคุณนิกกี้
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะคุณนิกกี้หรือว่าคุณปนัดดานั่นเองนะคะ
ค่ะอีกท่านก็คือคุณเมนโนแคปเบลนั่นเอง
อ่า ค่ะทั้งสองท่านก็ได้มาเล่าให้เราฟังด้วยนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
คุณภาพสินค้าของเขามันก็ดีอยู่แล้วนะมะเขือเทศเห็นบอกว่าใหญ่เมื่อกี้เขาบอกเมื่อก่อนก็ใหญ่แบบนี้แต่ขายไม่ได้ทำการตลาดไม่ได้แต่ว่าล้มลุกคลุกคลานมาจนทุกวันนี้สินค้าของ
อืมอืม
DATT เนี่ยสามารถไปวางขายใน
อืม
Modern Trade ได้แล้ว
อืมเรียกว่าหาจุดยืนให้กับตัวเอง่หาจุดขายให้กับตัวเองได้แล้ว
ใช ถูกต้องอ่ะ
ก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งใช่ไหมที่เขาบอกว่าจะไปร่วมในงานฮอร์ติเอเชียด้วยอืม
ถูกต้องค่ะซึ่งงานจะจัดขึ้นในวันที่ 9 ถึง
ค่ะ
11 พฤษภาคมนี้ที่ไบเทคบางนานะคะผู้ประกอบการท่านใดสนใจอยากจะไปดูนวัตกรรมของฟาร์มอื่นๆหรือว่าอยากจะพัฒนาสินค้าของตัวเองก็เชิญได้ที่งานนะคะ9
ค่ะ
ถึง 11 พฤษภาคม
ค่ะแล้วก็สามารถลงทะเบียนนะเขาบอกว่าสามารถลงทะเบียนก่อนเข้าร่วมงานได้เพื่อความสะดวกของทุกท่านนะคะที่จะได้ไม่ต้องไปชุลมุนวุ่นวายหน้างานก็เข้าไปที่เว็บไซต์
นอกจาก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
www.hortiasia.net นั่นเองค่ะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ง่ายๆ สวัสดีค่ะ